สวัสดีครับวันนี้ห้อยกอบกลับมาเปิดคุ้ยเจ้าของคือเก่าเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นคุ้ยแม่ลูกแล้วครับซื้อสองเอาไปรุ่นสามนะครับพี่น้อง นี่แหละครับของเงียบงามนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปถามแฟนผมนะครับว่าคุ้ยตัวนี้ สูงเท่าไรเป็นลูกพ่อใดนะครับป้าดลูกก็งามแต่พี่น้อง นี่แหละครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวกันนะพี่น้องจังไปถามราคาถามลูกเนาะว่าลูกตัวไหนแม่ผสมพ่อใดนะครับเนาะ โอ้ลูกงามตัวพี่น้องลูก เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มันนี่ได้ยังมากเนาะครับนี่ครับ
เป็นแม่ลูกค่ะแม่ลูกสาวจ้ะ
ได้แม่ลูกแล้วครับเนาะ แม่ลูกสาวนะครับลูกสาวพ่อใดเนาะครับนี่ครับ
ลูกสาวยกมงคลค่ะได้หาเดือนค่ะ
ลูกสาวตัวไหนเนาะครับ
ลูกสาวยกมงคลค่ะได้หาเดือนจ้า
ลูกสาวยมมงคลในหาเดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่ผสมไปเนาะครับนี่ครับ
แม่ผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไว้ได้หามือจ้า
แม่ผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไปได้หามือแล้วครับเนาะ
จ้า
ส้นสูงแม่อยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสี่สองจ้า
แม่สูงร้อยสี่สิบสองบ่ครับ
จ้า
โอ้เป็นสายใดเนาะครับเป็นสายใดเนาะครับนี่ครับ
สายอุทัยลอยค่ะ
เป็นสายอุทัยลอยเด้อพี่น้องนี่นะครับลูกสาว ยกมงคลนะครับอายุห้าเดือนเด้อพี่น้องแม่ผสมกับ บิ๊กบุรีรัมย์ได้หามือมานะครับพี่น้องโอ้ผมก็ว่างามดีครับพี่น้องส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสี่สิบสองบวกเด้อครับเด้อ สนจิตสนใจจังเชียวสิขอเบอร์โทรได้มาเปิดไลฟ์นี้นะครับเนาะนี่นะครับ ของงามๆนะครับ กล้วยสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ มีที่เด็ดบ่ครับเบิ้งกันนะบอกเพิ่นนะที่เด็ดยังแน่ครับเนี่ย
ตาแต้มแก้มกระ
ใช่ครับสี่เบิ้งนะครับตาเต็ม
ตาแต้ม แก้มกระจ้ำ
เจียมจำครับ
ลูกเผาไงจ้า
โอ้บอกเผาอย่างงี้เนาะครับเนาะป้าดแข่งขาอย่างงี้เด้อพี่น้องมันถึงน้ำด้วยครับนี่ครับกล้วยตาอาบน้ำเนาะครับเนาะ
จ้า
ป้าด เป็นลูกสาวยกมงคลแม่ผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ไว้ได้หามือนะครับซื้อสองเอาไปรุ่นสามนะครับเนาะ
จ้า
ซื้อสองเอาไปรุ่นสามนะครับพี่น้องนี่นะครับ ของเงี้ยๆงามๆครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนี่ได้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมหากล้วยแม่ลูกงามๆในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องเอามานี่มองพี่น้องเพิ่นอยากรู้จักกับเปิดเป็นราคาหลายไปเลยเนาะครับพี่ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดจ้า
เฮ้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบ่ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันจ้า
แม่ก็เปิดถึกนะครับได้มาถือบ่ครับ
จ้าได้มาถึงจ้าแบ่งไปเลี้ยงจ้า
โอ้แบ่งไปเลี้ยงควายหลายตัวนะครับเนาะ
จ้า
โอ้เปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดเท่านั้นนะครับพี่น้อง โอ้ผมว่าราคานี่พอฟังเลยครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นเจ็ดแม่สูงร้อยสี่สิบสองนะครับเนาะ
จ้า
ลูกสาวได้หาเดือนซื้อสองเอาไปรุ่นสามนะครับ โอ้ผมว่าเปิดราคาเกษตรกรเลยพี่น้องให้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสี่สิบสองนะครับเนาะ สนจิตสนใจกับเขามาชมตัวจริงเลยนะครับเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นว่ากล้วยอยู่บ้านไหน นี่นะครับ ถ่ายแม่นี่บอกสมโอตัดเลยครับกับลูกครับนี่ครับ ของเงี้ยงามครับพี่น้องเปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะครับเนาะ ของเงียบงามครับ อันนี้ตุ้มนี่บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องอันนี้มันเขาเจ้าฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีนมันครับ บ่เป็นหยังครับ เขาเจ้าฉีดวัคซีนครับพี่น้องบ่เป็นหยัง ผมตรวจสอบถามหมอแล้วครับ โอ้ขวัญลูกไว้พี่น้องขวัญลูกนี่งามนะครับขวัญจับดีนะครับคุณครับขวัญจับ ม่นจริงๆครับพี่ครับลูกครับ ขวัญแม่กับแม่ก็จับดีนะครับพี่ครับขวัญหาบเงินขวัญหาบทองดีครับพี่น้อง ขวัญตรงกันนี่ครับยืนดีครับ นี่แหละครับกล้วย เอามาดีครับกล้วยอยู่บ้านไหนเนาะครับบัดนี้ครับ
บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเนาะ เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเนาะใบหลอดครบแล้วครับเนาะ
ครบค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับเนาะ
จ้า
โอ้บัดนี้ขอเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่ศูนย์จ้า
หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับจากหอยยังนอกนี่ครับ
ไม่ก้อยค่ะ
นี่นะครับสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ของเงียงามครับแม่สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับเนาะ ได้ลูกสาวไปน้ำได้ครับเด้อ ลูกสาวยกมงคลอายุห้าเดือนนะครับซื้อสองเอาไปรุ่นสามครับพี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจจะได้คุ้ยไปเลี้ยงนะครับเขามาชมตัวจริงเลยนะครับคุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องก็ต้องว่ากล้วยสีเชียงบ่เชียงรับได้ง่อยกับเขาไก่เลยครับเนี่ย นี่นะครับในห้อย ห้อยมีห้อยแม่อ่อนครับนี่ครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องบ้าวกอบร้อยเอ็ดด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาควายแม่ลูกงามๆในราคาเกษตรกรจับต้องเลยแน่นอนครับสวัสดีครับ